ตัวนี้นะพี่บิดเอาเนี่ยหมุนไปหมุนมานะครับมันก็จะเปลี่ยนระบบขับขี่ให้เข้ามาดูนะครับตัวหน้าเครื่องเนี่ยจะไม่มีพัดลมหม้อน้ำตรงตัวหน้าเครื่องแล้วนะมันใช้เป็นตัวใหม่เป็นพัดลมหม้อน้ำไฟฟ้าขนาดใหญ่แบบนี้พวงมาลัยพี่จะได้พวงมาลัยที่เป็น power ไฟฟ้า Ford เป็นกระบะที่ให้พวงมาลัย power ไฟฟ้ามันดีไงนี่ไง นี่หมุนไปหมุนมาแบบนี้สองล้านกว่าสามล้านกว่าสี่ล้านกว่าบางแบรนด์ยังไม่มีกล่องเรดาร์เลยตัวนี้นะกระบะย้ำอีกครั้งตัวนี้หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นเก้าพันบาทพี่ได้กล้อง เอ เอส พี่ได้กล้องเรดาร์ด้วยนะไปคงไปแคมป์เสียบปลั๊กไฟบ้านได้เลยนะกำลังที่ไม่เกินสี่ร้อยวัตต์ในตัวไฟ เอ ซี นะครับไฟ ดี ซี ไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบวัตต์ Wildtrak สี่คูณสี่จะได้เป็นเบรกไฟฟ้า Electronic Brake Booster นะครับ สวัสดีคุณผู้ชมครับต้อนรับสู่ YouTube Channel ช่อง จี ที กอล์ฟ ตะวันนะครับวันนี้จะพามาดูชุดแต่งหล่อๆเทาแลมโบกับ Victor เซตนี้นะในรุ่นของตัว Wildtrak สี่คูณสี่นะครับว่ามีอะไรกันบ้างส่วนพี่ๆที่เพิ่งเข้ามานะยังไม่ได้ติดตามช่องของกอล์ฟนะครับก็กด Subscribe กดติดตามช่องกอล์ฟไปด้วยแล้วกันนะครับมาเดี๋ยวพาไปดูกันก่อนนะว่าคันนี้แต่งอะไรแต่ก่อนไปดูไปดูห้องเครื่องกันครับคันนี้จะเป็นรุ่น Wildtrak สี่คูณสี่นะฮะซึ่งเอาจริงๆนะในลายการผลิตนะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยรุ่นนี้มันถูกยกเลิกลายผลิตไปแล้วพี่ๆที่สนใจที่จะเป็นสี่คูณสี่ในรุ่น Wildtrak นะจะเหลือแต่รุ่นที่เป็น วี หก ตัวล้านห้านะครับหนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นเก้าพันนะในรุ่นนั้นแต่ตัวนี้ยังคงมีขายอยู่ตามเขาเรียกว่าตามสต็อกที่เหลือนะครับแล้วแต่ที่ว่าเหลือกี่สีแบบไหนนะครับแต่ถ้าจะแต่งแนวนี้สีนี้ก็ไม่ต้องกังวลว่าจะเป็นสีไหนที่พี่จะได้มานะเพราะว่ามีการ wrap สติกเกอร์เพิ่มแน่นอนนะครับมามาดูห้องเครื่องกัน นะตัวห้องเครื่องของรุ่นนี้ก็จะเป็นตัว bi-turbo นะหรือว่าเทอร์โบสองตัวนั่นเองนะครับ สองจุดศูนย์ ลิตร bi-turbo ให้กำลังที่สองร้อยสิบแรงม้าแรงบิดอยู่ที่ห้าร้อยนิวตันเมตรนั่นเองนะครับมีเทอร์โบหนึ่งลูกนะลูกใหญ่ลูกนึงลูกเล็กลูกนึงนะครับแยกกันทำงานในย่านความเร็วรอบความเร็วนั่นเองนะครับรอบความเร็วต่ำก็ใช้เป็นลูกเล็กในการ boost นะครับรอบความเร็วกลางถึงสูงนะก็ใช้ตัวเทอร์โบตัวใหญ่นะครับในการ boost เพื่อเป็นการลดภาระ ในของกันและกันนั่นเองนะครับทำให้การใช้งานของเทอร์โบมัน ยาวนานมากขึ้นนะครับตอบสนองกำลังต่างๆนะได้ดีมากขึ้นนั่นเองนะสองร้อยสิบแรงม้าแรงบิดห้าร้อยนิวตันนะในส่วนตรงนี้นะสังเกตถ้าเข้ามาดูนะครับตัวหน้าเครื่องเนี่ยจะไม่มีพัดลมหม้อน้ำตรงตัวหน้าเครื่องแล้วนะมันใช้เป็นตัวใหม่เป็นพัดลมหม้อน้ำไฟฟ้าขนาดใหญ่แบบนี้นะพอเป็นพัดลมหม้อน้ำไฟฟ้าการระบายความร้อนนะครับการจับเรื่องของอุณหภูมิใช้ thermo จับต่างๆเนี่ยมันก็ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นนะไม่ต้องมีในเรื่องของการแบ่งกำลังจากเครื่องยนต์มานะทำให้เครื่องยนต์ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วก็พัดลมหม้อน้ำก็แยกเป็นอิสระต่อกันงั้นการจัดการความร้อนต่างๆนะก็จะทำได้ดีมากขึ้นนั่นเองนะตัวนี้นะครับเป็นพัดลมหม้อน้ำไฟฟ้าแต่ห้องเครื่องเมื่อกี้เข้ามาที่เห็นเนี่ยมันสกปรกสกปรกหน่อยนะเพราะว่าคันนี้ยังไม่เสร็จเอาจริงยังไม่เสร็จดีนะครับแต่ก๊อฟเอามารีวิวให้ดูก่อนเพราะว่าชุดแต่งมันครบแล้วแต่ขาดในเรื่องของการเช็คทำความสะอาดการ พี ดี ไอ ระบบให้มันเรียบร้อยนะครับก็ตรงนี้เดี๋ยวเอามาให้ดูกันก่อนตัวเบรกตรงนี้ก็ได้เป็น Electronic Brake Booster นะ Brake booster เบรกไฟฟ้าที่ไม่ใช่หม้อลมเบรกแล้วเบรกมี สอง ประเภทเนาะแบบหม้อลมนะซึ่งฟอร์ดฟอร์ดมีทั้ง สอง ประเภทนะแต่รุ่นนี้เนี่ย Wildtrak สี่คูณสี่จะได้เป็นเบรกไฟฟ้า Electronic Brake Booster นะครับข้อดีเลยมันเอามาทำงานในเรื่องของระบบโหมดการขับขี่ที่ Ford มีให้เนี่ยหกโหมด แต่ละโหมดมันเบรกไม่เหมือนกัน แล้วตัวนี้นะครับมันจะมีสีแบ่งไว้เลยนะสีฟ้าสีเขียวสีเหลืองสีแดงเนี่ยเป็นเซ็นเซอร์จับอิสระแต่ละล้อเลยนะ แล้วตัว Electronic Brake Booster ก็จะทำการคำนวณนะครับ แล้วก็จ่ายน้ำมันเบรกไปที่แต่ละล้อให้การเบรกมันเหมาะสมในล้อนั้นๆ ตามกำลังที่มัน อยู่ที่ล้อนั่นเองนะครับ อย่างเช่นล้อหน้ามี สามสิบ นะ แล้วก็ล้อหลังขวามันมีอยู่ เจ็ดสิบ เฉลี่ยเฉลี่ยกันน้ำมันเบรกมันก็จะจ่ายนะครับแยกกันให้มันสมดุลในการขับขี่นั่นเองนี่คือข้อดีของเบรกไฟฟ้า Electronic Brake Booster นะครับมันจะเบรกได้นุ่มนวลมากขึ้น แล้วก็ smooth มากขึ้นหัวไม่จึกนั่นเองนะแต่ถ้าเทียบกับความไวนะบางคนชอบไวแบบกดปุ๊บแล้วมาเลยเนี่ยหม้อลมเบรกก็ยังคงเป็นลักษณะที่มันถูกต้องมากกว่า แต่ถ้าจะเอานุ่มดีสุภาพปลอดภัยมากขึ้นนะครับเบรกไฟฟ้าก็จะเหมาะสมมากกว่านั่นเองนะซึ่งเทคโนโลยีใหม่ๆสูงๆก็จะเป็นเบรกไฟฟ้ากันซะหมดแล้วนะฮะนี่คือตัวเบรกไฟฟ้าของเขานะแล้วก็เรื่องของแบตเตอรี่นะ แบตเตอรี่จะได้เป็นชนิด เอ จี เอ็ม แบตเตอรี่แบตที่ดีที่สุดปัจจุบันนะฟอร์ดใส่มาให้เลยนะ เอ จี เอ็ม แบตเตอรี่จะเป็นแบตที่จ่ายไฟได้นิ่ง จ่ายไฟได้ลึกและเสถียรที่สุดนะครับในแบต สิบสอง โวลต์ ซึ่ง Ford ให้สเปคมาสูงนะ แปดสิบ แอมป์ แปดร้อย ซี ซี เอ นะไอ้ ซี ซี เอ นี่คือเขาเรียกว่ากำลังในการสตาร์ทเครื่องนั่นเอง Ford ให้มาเหลือๆนะ แปดร้อย ซี ซี เอ นะครับ ยิ่ง ซี ซี เอ เยอะการสตาร์ทยิ่งง่ายในทุกสภาพอากาศนะครับ ยิ่งอากาศหนาวๆ ซี ซี เอ เยอะๆแบบนี้ก็จะสตาร์ทง่ายมากขึ้น แล้วทำไม Ford ให้มาเยอะแบบนี้ เพราะว่า Ford เป็นรถที่ผลิตที่ไทยก็จริงแต่ส่งออกที่ออสเตรเลียด้วยที่เวียดนามด้วยนึ่งสองประเทศนี้นะครับหนาวกว่าไทยมากๆนะงั้นก็ต้องให้แบตเตอรี่แบบนี้ซึ่งเป็นผลพลอยได้ของคนไทยที่จะได้สเปคแบตดีๆ ใช้ในบ้านเรานั่นเองนะครับ Ford ก็จัดให้เป็น เอ จี เอ็ม แบตเตอรี่นะลูกนี้จัดมานะครับแล้วก็เรื่องของระบบแอร์แอร์รถ Ford เป็นแอร์ที่ปรับอุณหภูมิได้เย็นที่สุดเลยนะครับในการปรับเป็นแบบ manual นะยี่ห้ออื่นพี่ลองดูนะไปเทียบดูมันจะได้ประมาณสัก สิบแปดจุดห้า องศาแบบต่ำสุดนะ manual เลย แต่ของ Ford เนี่ยมันหมุนต่ำสุดได้ที่ สิบห้าจุดห้า องศานะมันมีสาเหตุ เพราะว่ามันแบ่งโซนชัดเจนไอ้พวกท่อแอร์ต่างๆอ่ะมันอยู่ฝั่งนี้นะอยู่ฝั่งขวา พวกของร้อนๆเนี่ยเทอร์โบเทอร์โบหม้อน้ำต่างๆเนี่ยมันอยู่ฝั่งซ้ายมันแยกกันงั้นมันทำให้ระบบนำความเย็นทำความเย็นเรื่องของแอร์ต่างๆ มันทำงานได้ดีทำอุณหภูมิได้ต่ำกว่าแบรนด์อื่นๆนั่นเองนะครับเขาจัดการแบ่งโซนไว้ให้เรียบร้อยโซนเย็นหนึ่งโซนโซนร้อนหนึ่งโซนนะจัดไว้ให้แบบนี้งั้น Ford แอร์เย็นแน่ๆนะครับหลักฐานจากการ จัดวางของวิศวกรรมของของ Ford นั่นเองนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ลืมไปแบตเราให้มาแอมเยอะ ซี ซี เอ เยอะนะครับในเรื่องของตัวไดชาร์จก็ต้องขนาดใหญ่ด้วย ในรถ segment เนี้ยนะตัวนี้ใหญ่สุดแล้วนะครับตัวไดชาร์จให้มาถึง สองร้อยห้าสิบ แอมป์นะซึ่งรุ่นเก่าเนี่ยสองร้อยสามสิบ แอมป์ว่าใหญ่แล้วนะตัวนี้ได้ไป สองร้อยห้าสิบ แอมป์นะใหญ่กว่าเดิมงั้นระบบการชาร์จต่างๆนะครับเหลือๆแล้วไดชาร์จอยู่ในจุดตำแหน่งที่สูงรถคันนี้มันลุยน้ำได้แน่นอนนะครับ ตามสเปคของ Ford เนี่ยมันเคลมไปที่ แปดสิบ เซน แปดสิบ เซนประมาณไหนซักไฟ นะครับถ้าน้ำประมาณไฟเนี่ยพี่เข้าไหมผมไม่เข้า <laughs> ก็ไม่เข้าแน่นอนแต่ถามว่าไปได้ไหมมันไปได้นะแต่ต้องขับนะไม่ใช่บอกลุยน้ำได้แล้วพี่ไปจอดแช่นะไม่ใช่นะครับมันไม่มีซีลกันน้ำเข้าประตูนะถ้าขับไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยโอเคไม่มีปัญหานะลุยได้มันแปดสิบเซนนะนี่คือห้องเครื่องนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับลึกๆเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที นะ เดี๋ยวพาดูในเรื่องของชุดแต่งกันบ้างนะครับที่เห็นเนี่ยสีนี่แน่นอนนะครับทำการ wrap สีเปลี่ยนไปเป็นสีเทาแลมโบนะซึ่งสติกเกอร์ในการ wrap สีเนี่ยมันมีหลายเกรดเยอะแยะมากมายนะครับซึ่งเกรดเนี่ยเขาเรียกว่าเกรดอย่างดีราคามันก็ต้องประมาณนึงแหละนะครับมันจะมีสติกเกอร์ทั่วไปที่ว่าเขาเรียกว่าสติกเกอร์แบบ พี วี ซี อ่ะเหมือนสติกเกอร์ แปะรถหาเสียงรถโปรโมทรถโฆษณาไอ้พวกนั้นนะแปะเสร็จถึงเวลาก็ลอกออกนะครับแบบง่ายๆนะใส่มันนานแล้วก็ซีดแต่มันไม่ใช่แบบนี้นะครับพวกนี้จะเป็นเกรดที่ดีขึ้นมาอีกเขาเรียกว่าเกรด ที พี ยู นะครับราคาก็จะประมาณนึงพวกนี้มันจะ self-healing ด้วยเวลาเราเช็ดผ้าเอามือถูเกิดริ้วรอยอย่างเงี้ยสติกเกอร์มันก็จะเขาเรียกว่ามันตึงตัวเองนะครับให้มันเรียบเหมือนเดิมนะก็จะอีกเกรดหนึ่งถ้าชอบถูกๆที่เห็นในเน็ตพวกนั้นนะเกรด พี วี ซี หมดนะครับ สองหมื่น กว่าบาทนะนะฮะซึ่งก๊อฟจะไม่ใช้ในรถของลูกค้าก๊อฟแน่นอนนะครับมันมีปัญหาในการลอกในระยะยาวเรื่องของสติกเกอร์ผุก่อนต่างๆนะมันมันมีประเด็นขึ้นมาอีกใช้ของดีไปเลยทีเดียวนะครับในการแต่งกระจังหน้าเนี่ยเขาเรียกว่ากระจังหน้าของชุด Victor นะครับติดตั้งไป ตัวนี้นะเซตกระจัง Victor ในเรื่องของไฟเนี่ยมันก็จะมีให้เลือกนะสามสี สีส้มนะครับแล้วก็สีขาว อ่าส่วนคันนี้เป็นสีขาวนะครับติดตั้งเป็นสีขาวเลือกได้นะจะเอาสีส้มหรือสีขาวแล้วก็กระจัง Victor เนี่ยออกแบบดีไซน์มาให้มีการ match กับกล้องหน้ารถสามหกศูนย์นะครับ fitting มาพอดีนะเพราะว่า Victor ในการออกแบบเนี่ยเขาใช้เครื่อง ทรี ดี สแกนนะเขาไม่ได้เอาดินน้ำมันดินเหนียวมาปั้นหล่อแบบแบบสมัยก่อนนะเครื่อง ทรี ดี สแกนเนี่ยหลายแสนสแกนแล้วยิงสเกลหนึ่งต่อหนึ่งแล้วออกแบบเป็นตัวตัวโมออกมาเลยนะครับแล้วฉีดพลาสติกออกมาแบบนี้สเกลในการเว้าเซ็นเซอร์ต่างๆเนี่ยมันจะเป๊ะๆแต่ถามว่าติดตั้งชุดนี้ไปมีปัญหาไหมมีปัญหาแน่นอนนะครับในบอร์ดพูดกันเยอะแยะอย่าไปแต่งเลยชุดแต่งกระจอกความจริงไม่ใช่นะมันมีวิธีการติดตั้งนะครับงั้นนี่คือสาเหตุนะครับที่พี่ต้องซื้อที่เกษตรนวมินทร์นะครับซื้อที่กอล์ฟเพราะว่าช่างเนี่ยชำนาญเดือนเดือนหนึ่งแล้วปล่อยเป็นร้อยคันนะแล้วก็แต่งตลอดมันเข้ามือแล้วมันจะรู้ตำแหน่งว่ากระจังหน้าเซตตรงนี้ตำแหน่งไหนนะครับตัวเรื่องของการชนหน้าสเกิร์ตเนี่ยครอบไปเนี่ยตำแหน่งเว้าเซนเซอร์นะครับอยู่ที่ตำแหน่งไหนให้ต่างๆเนี่ยระบบต่างๆมันไม่โชว์นะครับแล้วก็ช่าง พี ดี ไอ เรามีการเซต พี ดี ไอ ก่อนส่งมอบนะให้มันระบบทุกอย่างมันไม่ฟ้องมันไม่ error นะครับที่เนี่ยทำให้จบหมดแล้วนะครับงั้นมันมีความหมายอยู่นะที่โชว์รูมของกอล์ฟเกษตรนวมินทร์นะครับเป็นโชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งในการแต่งรถแบบนี้ด้วยนะฮะมันมีเรื่องราวของมันอยู่นะครับไม่ใช่ว่าใครๆก็มาทำกันได้นะพี่อาจจะไปดูที่อื่นแต่งได้เหมือนกันนะใครบอกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับแต่ไปถึงพี่อาจจะเป็นเคสอาจารย์ของช่างที่นั่นก็ได้นะเขาติดของพี่คันแรกอะพี่ก็เลือกเอาแล้วกันนะครับว่าพี่อยากออกที่ไหนนะอ่ะสี่คูณสี่นะครับเซ็นเซอร์มีกล้องด้านบนนะครับกล้อง เอ ดี เอส นะจับในเรื่องของระบบเลนต่างๆนะเส้นปุเส้นปะช่วยคุมรถให้อยู่ในเลนการรถออกนอกเลนนะครับ auto centering แต่ที่สำคัญ ของ Ford เนี่ยมีกล่องเรดาร์เพิ่มมาให้นะฮะบางแบรนด์ไม่มีนะสองล้านกว่าสามล้านกว่าสี่ล้านกว่าบางแบรนด์ยังไม่มีกล่องเรดาร์เลยตัวนี้นะกระบะย้ำอีกครั้งตัวนี้หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นเก้าพันบาทพี่ได้กล้อง เอ ดี เอส พี่ได้กล้องเรดาร์ด้วยนะครับซึ่งเรดาร์มันจะช่วยทำงานให้ระบบต่างๆระบบ เอ ดี เอส เนี่ยมันสมบูรณ์มากขึ้นนะพี่ลองนึกดูนะครับหนึ่งโหร้อนมากเลยตอนนี้ แดดจัดๆเลยนะ ถ้ากล้องมันเหมือนเรามีตาอย่างเดียวนะเราไม่มีพลังจิตเรามีตาอย่างเดียวพี่ขับไปในสถานการณ์ที่ฝนตกหนักหมอกลงหนักมากๆระบบ เอ ดี เอส ถ้าพี่มีแค่กล้องแม่งพังใช้ไม่ได้จบชีวิตนี้พี่ใช้ เอ ดี เอส ไม่ได้แล้วนะครับแต่ถ้าพี่มีเรดาร์เรดาร์มันยังช่วยอยู่ยิงสเกลอยู่ไอ้พวกเนี้ยมันเหมือนมีพลังจิตมีญาณวิเศษนะมันมองไม่เห็นแต่มันรู้ว่าอะไรอยู่ข้างหน้าระยะเท่าไหร่ประมวลผลมาทำให้พี่ขับขี่ในระบบนี้ได้อยู่นะครับทัศนวิสัยไอ้ตัว Cruise Control Adaptive ที่มันขับตามคันหน้าเบรกให้เนี่ยพี่ว่าพี่ไม่ได้ใช้สถานการณ์แบบนี้พี่ได้ใช้เลยเพิ่มความปลอดภัยพี่มองไม่เห็นให้เรดาร์มันมองให้เปิดไว้เลยตั้งความเร็วไว้ที่หกสิบนะมันตั้งระยะห่างหน้ารถได้ด้วยพี่ก็ตั้งสักสามขีดขับไปพี่มองไม่เห็นเรดาร์มันเห็นมันก็ช่วยพี่เบรกพี่ชะลอช่วยเบรกฉุกเฉินงั้นระบบนี้พี่ได้ใช้แน่นอนที่บอกว่าไม่ได้ใช้ในสถานการณ์แบบนี้ถ้ามีไว้นะครับปลอดภัยแน่นอนนะฮะเซ็นเซอร์มาครบหมดแล้วตรวจคนเดินถนนต่างๆนะมันจับให้หมดเรดาร์มันทำให้หมดเลยนะนี่คือระบบของเขาแล้วก็ไฟหน้า Matrix แอล อี ดี นะครับลูกแก้วมันจะพลิกขึ้นพลิกลงได้นะเดี๋ยวก็สตาร์ทรถให้ดูนะครับมันมีระบบอะไรอีกเลี้ยวตามพวงมาลัยนะครับรวมแสงเวลาขับขับไม่เร็วรวมแสงมาใกล้ๆนะครับขับเร็วกระจายแสงไปข้างหน้าให้ทัศนวิสัยเนี่ยมันเคลียร์ตลอดนะทุกย่านความเร็วแล้วก็มีตัวไฟกระจายแสงนะในมุมต่ำเปิดไฟเลี้ยวมันยิงมุมต่ำฉีกไปเลยกว้างๆนะครับทำให้พี่เห็นทัศนวิสัยเวลาเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาออกต่างจังหวัดปลอดภัยมากขึ้นนะครับนี่คือไฟอัจฉริยะมีระบบป้องกันไฟแยงตาในรถฝั่งตรงข้ามได้ด้วยนะครับข้างในนี้เป็น Matrix แอล อี ดี และหลายดวงมันเปิดปิดจุดมีเซ็นเซอร์นะครับสแกนทำให้หมดสรุปแล้วไฟอัจฉริยะพี่มีมันพี่ขับอย่างเดียวเดี๋ยวที่เหลือไฟจัดการให้นะครับในตัวนี้ Matrix แอล อี ดี แล้วก็ด้านบนนะครับตัวเนี้ยเขา อยากให้เหมือน Raptor นะครับก็ติดตั้งตัวจมูก Raptor เข้าไปติดสวยเฉยนะไม่ได้เจาะนะครับเขาเรียกว่าติดเอาหล่อแล้วก็ทำเป็นสีดำเงาให้มันเข้าเซตตามที่ต้องการนะครับก็ทำให้ได้แบบนี้นะครับเป็นจมูกของตัว Raptor อ่ะมาดูด้านข้างกันนะครับอันนี้กระจังหน้ายิงติดมาครบเซตเลยนะมันก็จะมีคิ้วล้อตามมาด้วยนะครับนี่คือคิ้วล้อของ Victor แล้วก็พอใส่แบบนี้นะครับก็เปลี่ยนยางให้เป็นทรงออฟโรดนะตัวยางเดิมของรถเป็น สิบแปด ตัวนี้ก็ใส่เป็นตัวของ Oasis Offset บวก สิบห้า ขึ้นมานะครับยางก็ใส่เป็นตัวยางเบอร์ สามสิบสาม นะคูณ สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ ยางเป็นตัวยางของโอตานินะครับตัวซีรีส์นะ เอส เอ สองหนึ่งศูนย์ศูนย์ นี้ยางอย่างดีนะครับ เอ ที อย่างดีนุ่มเนิบเสียงไม่รบกวนนะครับลุยได้ดีต่างๆมีความเท่แล้วก็ล้อ Oasis นะประกันโครงสร้างต่างๆมีให้ครบหมดนะครับจัดไปแบบนี้นะลายนี้ก็เท่ก็บึกบึนกันเลยแล้วก็ที่กังวลว่า เรื่องของการดีดล้อล้นไหมอะไรไหมนะครับซุ้มล้อ Victor มันมาประมาณนึงแล้วนะแล้วก็ติดสายยางตัวนี้หน่อยนึงเนี่ยมันเกินมันแค่นิดเดียวนะครับไม่ต้องกังวลนะซึ่งไอ้ตรงเนี้ยการตกแต่งต่างๆมันไม่ไปเดือดร้อนชาวบ้านนะใช้คำนี้ดีกว่านะครับติดแบบนี้นะไม่เดือดร้อนชาวบ้านดีกว่ากระบะดันควันดำพวกนั้นเยอะนะครับแต่งแบบนี้ไปสาย touring สายออฟโรดสายหล่อนะครับไม่ต้องกังวลนะครับแบบนี้เราอยู่แบบนี้ขับสบายๆอยู่แล้วนะเข้าด่านเข้าด่านนะไม่มีปัญหานะครับอ่าซุ้มล้อแบบนี้มาพอใส่ล้อใหญ่ มันต้องมีการยกแน่นอนสเปคเดิมโรงงานมันไม่พอนะครับ มันต้องมีการที่จะยกขึ้นนะ ยกขึ้นเพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดเรื่องของซุ้มล้อนะครับมันจะมีเรื่องของการติดซุ้มล้อคันนี้ยังไม่เสร็จนะเดี๋ยวต้องเก็บซุ้มล้อด้วยนะครับ มันยังไม่เสร็จดี ก็ยกขึ้นหนึ่งนิ้วนะใส่ปีกนกปรับองศานะครับเพราะล้อมันใหญ่ขึ้นแล้วก็เดี๋ยวจะมีการเก็บซุ้มล้อเพิ่มเติมนะครับก็จะเป็นทรงอย่างที่ต้องการแล้วนะครับมาดูด้านข้างตัวรถกันฮะ อ่ะด้านข้างตัวรถนะครับตัวกระจกต่างๆนี่คือแรปเก็บหมดนะพื้นด้านข้างนะครับแล้วก็นี่ก็เป็นชุดแต่งของตัว Victor นะครับเราก็แต่งไล่ไปแบบนี้นะตัวกาประตู Victor นะครับใส่ข้อมือเปิดแรปราวหลังคาให้เป็นสีดำเงานะติดคิ้วกันศาสตร์ไปให้มันเรียบร้อยนะตัวด้านข้างนะครับบันไดใช้เป็นบันไดเดิมของตัวรถแล้วก็ฝาน้ำมันนะก็ติดตัวครอบฝาถังไปนะครับแบบนี้นะติดตั้งไปที่เห็นเนี่ยมันยังไม่เรียบร้อยดีนะครับแล้วก็ตัว sport bar sport bar ด้านหลังตัวนี้ก็ทำสีนะฮะปกติเป็นสีบรอนซ์นะเราก็ทำสีซะให้มันเป็นสีดำเงานะให้มันเข้าชุดเข้าเซตกันนะนี่คือของเขานะครับส่วนด้านท้ายเนี่ย มันโช้คต่างๆนะครับของ Ford เนี่ยเขาเรียกว่าโช้คแบบจุดยึดที่เป็นนอกแชสซีนะครับ อยู่นอกแชสซีอีกทีนึงซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Ford นะตอนนี้นะค่ายอื่นยังไม่มีใครทำเลยพอมันเป็นจุดยึดนอกแชสซีเนี่ยมันทำให้เกิดอะไรขึ้นนะครับมันทำให้ฐานล้อมันกว้างขึ้นกว่าเดิมอีกห้าสิบมิลนะพอมันเพิ่มมาแบบนี้นะครับการขับขี่เรื่องของการยึดเกาะการทรงตัวมันก็ทำได้ดีมากขึ้นกว่าเดิมมันเหมือนกับพี่ยืนถ่างขานะยืนถ่างขาแบบนี้นะครับกับยืนถ่างขาที่มันกว้างขึ้นแบบนี้มันก็ต้องมีความมั่นคงมีความเสถียรมากกว่าอยู่แล้วนะครับงั้นก็แบบนี้เหมือนกันเทคโนโลยีการยึดโช้คให้มันอยู่นอกแชสซีนะก็ทำให้การทรงตัวต่างๆดีมากขึ้นแน่นอนนะฮะตัวไฟท้ายในรุ่นนี้นะก็จะเป็นเขาเรียกว่าตัว Full แอล อี ดี นะพูดง่ายๆทุกอย่างเป็น แอล อี ดี หมดไฟหรี่ไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟถอยมีเรดาร์ตรงนี้ดูจุดอับสายตาดู blind spot นะครับใช้ในเรื่องของตัว Rear Cross Traffic Alert นะเตือนออกจากซองนะมีครบหมดกล้องรอบคันสามหกศูนย์นะครับเซ็นเซอร์หลังสี่จุดเตือนกันชนด้านหลังช่วยเบรกด้านหลังคันนี้ให้ครบหมดอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ระบบ Easy Lift ที่มาในรุ่นนี้เนี่ยเบาๆนะครับใช้มือเดียวได้เลยแบบนี้นะครับก็ช่วยในการผ่อนแรง ฝากระโปรงท้ายฝากระบะท้ายเนี่ยไปถึง เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่เราก็จะเหลือการใช้แรงแค่นี้งานผู้หญิง ต่างๆนะครับใช้รถ Ford ในรุ่นใหญ่ๆนะเปิดปิดฝากระบะท้ายง่ายๆแล้วก็สายแคมป์นะฮะ ลกหน่อยนะยังไม่เสร็จนะครับคันนี้ถ่ายให้ดูก่อน ก็จะมีจุดชาร์จนะในเรื่องของกระบะท้ายที่เป็นตัว ดี ซี แล้วก็ตัว เอ ซี นะครับ นี่ นะไปคงไปแคมป์เสียบปลั๊กไฟบ้านได้เลยนะกำลังที่ไม่เกิน สี่ร้อย วัตต์ในตัวไฟ เอ ซี นะครับไฟ ดี ซี ไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์ก็ดูเครื่องใช้ไฟฟ้าให้มันเหมาะกับตัวปลั๊กในการจ่ายไฟแล้วกันแล้วก็ตัวพื้นกระบะจะเป็นแบบแฟลตหรือแบบเรียบนั่นเองนะครับเราไปนั่งบนพื้นกระบะแบบนี้ก็เขาเรียกว่าไม่เจ็บตูดเจ็บก้นแล้วนะครับเป็นแบบเรียบที่ออกแบบดีไซน์มานะปึ้งติดไปนี่กาบไฟท้ายนะครับของตัว Victor นะที่เพิ่มเข้ามาแบบนี้นะครับติดตัวอักษร Ranger ที่เป็น สาม ดี ทำเป็นสีดำเงานะแค่นี้ก็หล่อแล้วนะครับทำสีเทาแลมโบติดชุด Victor ครบเซตก็เป็นรถกระบะสไตล์ออฟโรดที่ดูเท่มากๆเลยนะฮะราวหลังคาด้านบนบรรทุกได้นะแปดสิบกิโลกรัมนะครับส่วนขณะวิ่งเนี่ยไม่เกินแปดสิบส่วนจอดอยู่เนี่ยถ้ามีเต็นท์มีนู่นนี่นั่นเนี่ยมันรองรับอยู่ด้วยประมาณสองร้อยกิโลกรัมแต่ต้องเป็นแบบเต็นท์นอนนะนะครับก็จะได้แบบนั้นมานะดูข้างในกันหน่อย โอ้โหของเพียบ อ่ะความจริงก็จะให้ดูตรงนี้ว่าไอ้ตรงที่เสียบด้านหลังอ่ะมันมีปลั๊กไฟบ้านด้วยนะครับมีไฟ เอ ซี ไม่รู้เห็นไหม เห็นไหมในกล้อง ไม่เป็นไรไม่เห็นไม่เป็นไร เอาเป็นว่ามันจะมีปลั๊ก เอ ซี นะครับเท่ากับว่าเป็นกระบะที่ทำงานด้วย work ด้วยชาร์จโน้ตบุ๊กชาร์จต่างๆอุปกรณ์แท็บเล็ตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ชาร์จได้หมดนะฮะส่วนด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับให้เป็นเบาะหนังเดินด้วยด้ายสีส้มนะทุกอย่างวัสดุเป็น soft touch ทั้งหมดแล้วก็เบาะคู่หน้าก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าที่ปรับแปดทิศทางนะฮะนี่ นี่ดึงเข้าดึงออกยกขึ้นยกลงนะพวงมาลัยปรับสี่ทิศทางเนี่ยดึงเข้ายกขึ้นยกลงได้หมดนะครับเท่ากับว่าสรีระของพี่ๆเป็นแบบไหนนะก็สามารถที่จะปรับแล้วก็ขับให้มันเหมาะกับ รูปแบบ body ของเราได้เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น push start นะฮะตรงนี้เป็นที่วางแก้วซ้ายขวาแอร์แบ็กอีกเจ็ดลูกนะครับตัวนี้ก็มีแบบเขาเรียกว่าฟังก์ชันให้ครบครบแอร์แบ็กเจ็ดนะพวกกระจกพวกนี้คุมไฟฟ้าหมดนะครับปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าทั้งหมดเลย นะแล้วก็ระบบไฟ นะฮะเป็นไฟ auto ที่ก็บอก matrix ทุกครั้งที่สตาร์ทเนี่ย มันจะขึ้นที่ตัว A ตัวนี้เลยเป็น auto คราวนี้มันขับให้ทุกมันปรับไฟให้ทุกอย่างแล้วนะพี่ไม่ต้องกังวลแล้วขึ้นมามันเป็น auto ให้เลยแต่ถ้าอยากปรับเองก็ได้นะตัวนี้ก็คือปิดไฟนะครับไฟหรี่ไฟ auto เปิดไฟนะส่วนในบวกลบเนี่ยเป็นความสว่างของตัวหน้าจอนะฮะปรับหน้าจอกลางหน้าปัดเรือนไมล์เนี่ยว่าสว่างแค่ไหนคือตัวบวกลบส่วนในนี้คือตัวเปิดปิดไฟตัดหมอกด้านหน้านั่นเองนะครับ อ่ะถัดมาพวงมาลัยนะพวงมาลัยพี่ได้พวงมาลัยที่เป็น power ไฟฟ้า Ford เป็นกระบะที่ให้พวงมาลัย power ไฟฟ้ามันดีไงนี่ไง นี่หมุนไปหมุนมาแบบนี้นะครับรถกระบะนะสบายสบายนะครับหมุนไปหมุนมาได้มือเดียวรถใหญ่ๆล้อใหญ่ๆจะขับยากไหมไม่ยากพวงมาลัย power ไฟฟ้าขับง่ายขับสนุกแน่นอนนะฮะแล้วก็ระบบหน้าจอกลางที่เป็น สิบสอง นิ้วนะหน้าจอใหญ่ๆแบบนี้ Sync โฟร์ เอ รองรับ Android Auto นะครับ Apple CarPlay แบบไร้สายนี่เห็นไหม Apple CarPlay Android Auto นะครับไร้สายเลยเชื่อมต่อเสร็จปุ๊บไม่ต้องเสียบสายลิงก์โปรแกรมจากมือถือขึ้นจอได้เลยนะคู่มือรถก็มีให้กดดูนะ เราอยากดูอะไรในรถล่ะเรากดไปที่คู่มือรถนะครับเดี๋ยวพอมันโหลดแล้วก็แบ่งหมวดหมู่ไว้ได้เลยนะอยากดูแบบไหนเรื่องอะไรก็จิ้มจิ้มจิ้มแล้วก็ขึ้นแล้วก็อ่านได้ในรถเลยนะครับคู่มือรถมีให้การตั้งค่ารถล่ะนะมีอะไรบ้างนะครับออโต้โฮมีให้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ระบบเกี่ยวกับตัวรถ การตั้งค่ารถยนต์นะครับก็ตั้งได้หมดอ่ะพี่จะตั้งอะไรมั่งอ่ะกุญแจให้มันร้องเตือนร้องไหมกดแล้วมันปิ๊บหรือเปล่านะครับความสว่างแบบไหนระบบล็อกรถเราจะล็อกคนเดียวกดล็อกแล้วล็อกคนเดียวกดล็อกกดปลดล็อกแล้วปลดทั้งหมดปลดเฉพาะคนขับพวกนี้ได้หมดอ่ะนะระบบช่วยขับนะตัว เอ แดส ให้มันระยะห่างแบบ auto หรือคงที่นะพี่อยากเปิดแบบไหนจุดบอดสายตามันรบกวนไหมพี่สามารถตั้งเองได้ในรถคันนี้เลยนะครับมีระบบที่ให้ตั้งแบบมากมายนะเรื่องของภาษานะครับก็มีให้เลือกทั้งไทยแล้วก็อังกฤษนั่นเองนะครับระบบประหยัดน้ำมันเป็นกิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยบ้านเราชอบแบบนี้เราก็ตั้งให้มันอ่านแบบนี้ได้เนี่ยหน้าจอกลางนะทัชไวๆนะครับแตะแล้วก็มาเลยแบบนี้ส่วนแอร์นะครับเป็นระบบแอร์ auto แล้วเมื่อกี้ที่ก๊อฟบอกไปนะนี่ สิบห้าจุดห้า องศานี่คือไม่ได้แค่พูดลอยๆนะครับพี่ไปดูว่าพี่ขับอะไรอยู่ไม่รู้แหละไปลองหมุนดูนะครับถ้าเป็นอากาศดิจิตอลนะมันถึงไหมมันต่ำกว่าสิบห้าได้ด้วยนะ นี่ต่ำมันจะต่ำกว่า สิบห้าจุดห้า ไปอีกนะฮะ Ford รถแอร์โคตรหนาวนะครับที่สุดมันมีสาเหตุอยู่นะครับนั้นก็ไม่แปลกนะที่บางแบรนด์หลายแบรนด์แบรนด์ mass นะครับที่แอร์มันไม่ค่อยจะเย็นเท่าไหร่นะเวลาเราจอดรถติดๆเนี่ยมันมีเรื่องของพัดลมหม้อน้ำไฟฟ้าด้วยนะครับขับมายาวๆนานๆแล้วรถมันติดเนี่ยแล้วพัดลมหม้อน้ำมัน speed มันเร่งไม่ได้เพราะว่ามันต้องอาศัยกำลังเครื่องยนต์แต่ของ Ford เป็นพัดลมหม้อน้ำไฟฟ้ามันก็สามารถเร่ง speed ให้มันระบายความร้อนได้นะครับงั้นระบบแอร์ต่างๆในห้องโดยสารมันก็จะเย็นคงที่อย่างต่อเนื่องนี่คือข้อดีอันหนึ่งของระบบพัดลมไฟฟ้านะครับ ตัวนี้จุดชาร์จไปเร็วๆแล้วนะครับจุดชาร์จ keyless นะครับมีให้ เกียร์เนี่ยมีบวกลบให้นะครับเล่นตัว เอ็ม ได้นะเป็นเกียร์สี่ speed ได้ได้เบรกมือไฟฟ้านะครับได้ระบบตัวหน้าจอออฟโรดนะตัวนี้นะครับกดแล้วมันก็ขึ้นจอเลย อ่าแบบนี้นะครับขึ้นเสร็จมันจะบอกไกด์ล้อนะครับมันจะบอกไกด์ล้อพวกพี่เลยนะตัว diff lock ด้านหลังเปิด diff lock ไฟฟ้าไหมนะครับระบบช่วยลงทางชันพวกนี้มันได้หมดแล้วก็ระบบขับขี่ นะครับหกโหมดตัวนี้นะพี่บิดเอาเนี่ยหมุนไปหมุนมานะครับมันก็จะเปลี่ยนระบบขับขี่ให้อย่างตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็นเรื่องของระบบของตัวถนนลื่นนะครับ ตอนนี้มันขับสองอยู่นะเนี่ยก็หมุนไปที่ตัวถนนลื่นนะครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็นระบบขับสี่ให้เลยเห็นไหมกำลังเปลี่ยนเป็นระบบขับสี่นะมันทำงานให้ auto นะครับระบบอัจฉริยะในเรื่องของโหมดการขับขี่นะพี่สามารถปรับได้หมด ขับไปแล้วนะเลิกเลิกเปียกแล้วขับไปปกติพี่เลิกปกติเลยนะครับมันก็จะเปลี่ยนระบบไปที่ขับสองให้นะครับเนี่ยเป็น สอง เอช ขึ้นมาแล้วแบบนี้นะครับนั้นก็การขับขี่สะดวกสบายมากขึ้นนั่นเองนะครับเราสามารถปรับปรับระบบขับขี่เป็นแบบพาร์ทไทม์ได้นะแบบนี้นะครับในเรื่องของตัวรถ Ford คันนี้ ระบบตัดแสงกระจกมองหลังเนี่ยก็เป็นออโต้นะครับมีให้หมดเลยราคาก็อยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทรถมีจำนวนจำกัดนะอย่างที่บอกนะครับถ้าใครต้องการรุ่นนี้แต่ถ้าต้องการในรุ่นขับสี่ของกระบะรุ่นอื่นนะครับที่ยังผลิตอยู่ต่อเนื่องก็เป็นเรื่องของตัว Stormtrak มาล้านสี่หน่อยๆนะครับล้านสี่กลางๆอันนั้นก็จะเป็นกระบะพรีเมียมนะตัว roll bar ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอยากได้กระบะแบบไหนแล้วกันนะครับหรือรถรุ่นอื่นเอเวอเรสต์เจ็ดที่นั่งนะพี่อยากซื้อแล้วก็โทรมาหาก๊อฟนะปรึกษาก็ได้พี่ชอบรถรุ่นนี้สไตล์แบบพี่นะครับจะ ใช้รถรุ่นไหนนะแต่งแบบไหนดีอะไรดีนะครับโทรปรึกษาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับอยากซื้อรถก็โทรมาเดี๋ยวเบอร์โทรด้านล่างก็จะโชว์ไว้ให้นะครับวันนี้เรียบร้อยแล้วกับคันนี้เทาแลมโบกับเซต Victor ในรุ่นของ Wildtrak สี่คูณสี่ครับลาไปก่อนสวัสดีครับ